Now we are family today is uh two zero two three
Yay.
year new year, first of the January. We bring we all family come came to here is a pyramid somewhere somewhere pyramid shopping, right?
Wow. Yeah.
Sunway.
Sunway.
Yeah. The uh, sign like the Egypt, uh, Egypt have one single one to know. <laughs> I think the side you see, one Egypt one. Let me take the side ah. Uh. You see, Mama, your side.
Mama, Mama said.
Uh, mama side, mama side.
Cannot see much.
Oh, you can no problem.
Oh, the lion.
The lion look like the lion is.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่นุ้ยกับพ่อบ้านลีก็พาเด็กๆอะค่ะ ออกมาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวที่ห้างที่แบบใหญ่มาก ใหญ่เวอร์วังอลังการนะคะ ที่นี่เขาก็เรียกว่า Sunway Pyramid ค่ะ ค่ะ พาเด็กๆมาดูบรรยากาศการเฉลิมฉลองปีใหม่จีนนะคะ ในประเทศมาเลเซียค่ะ ค่ะอืมห้างนี้นะคะจะอยู่อืมในเมืองค่ะ จะอยู่ใกล้อ่า petalingjaya City นะคะ ค่ะอ่าบ้านที่แม่นุ้ยอยู่นะคะก็ก็การเดินทางค่อนข้างไกลเลยล่ะค่ะอ่ามาที่นี่นะคะก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงในการเดินทางอะค่ะ แต่ว่าคือแบบว่าเราก็ไม่ได้มากันบ่อยเนาะเรานานๆพาเด็กๆออกมาเพราะว่าอ่า อ่าเมืองที่แม่นุ้ยอาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียเนี่ยก็จะอยู่ออกนอกๆเมืองนิดหนึ่งอะนะคะ เป็นแบบว่า slow slow life อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็ดีค่ะ ก็ก็แบบว่าได้อยู่กับธรรมชาติดีอะนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นบรรยากาศโดยรอบของห้างนะคะ ในช่วงการเฉลิมฉฉลองนะคะอ่าวันปีใหม่จีนนะคะ หรือที่พวกเรารู้จักก็คือวันตรุษจีน ที่นี่เขาจะแบบว่าจัดยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ เพราะว่าประเทศมาเลเซียจะมีด้วยกันสามเชื้อชาติที่อาศัยอยู่หลักๆนะคะ ก็มีคนมาเลย์คน Chinese แล้วก็คนอินเดียนะคะ ค่ะเอ่อช่วงที่แม่นุ้ยมาเนี่ยมันจะเป็นเอ่อปีใหม่พอดีนะคะ แล้วก็ปีเนี้ยค่ะ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ ก็คือเอ่อวันตรุษจีน วันปีใหม่จีนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเดือนมกรานะคะ ปีนี้จะเป็นช่วงปลายๆมกราเนาะ เขาก็เลยมีการเฉลิมฉลอง มีการจัดสถานที่นะคะ ก็ ดูสวยงามมากนะคะ เขาจัดจัดสถานที่ตกแต่งห้างได้สวยงามเด็กๆก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกกันมากๆเลยค่ะ นานๆจะได้ออกจากบ้านนะคะ แล้วก็มาเที่ยวกันแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ส่วนมากชีวิตประจำวันก็จะอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็จะอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ไปมีไปซื้อของบ้างกับแม่นุ้ยกับพ่อลีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็คนจีนที่นี่นะคะ เวลาที่มีการเฉลิมฉลองปีใหม่เนี่ย ทุกคนที่เขาแบบว่า เอ่อ เขาก็จะแบบเดินทางอะค่ะ มันจะมีวันหยุดยาวอะค่ะ ให้สำหรับช่วงปีใหม่จีนเนาะ ให้ได้กลับไปแบบว่าไปพบแบบพบปะครอบครัวสังสรรค์ ไปทานมื้อเย็นด้วยกัน ไปทานข้าวด้วยกัน เฉลิมฉลองกับครอบครัวค่ะ เพราะว่า อ่า คนจีนบางคนเขาก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ อยู่ทำงานอยู่ที่บ้านของตัวเองอะนะคะ เขาก็จะอยู่อีกรัฐหนึ่ง แต่ว่าถ้ามีเทศกาลแบบนั้นเขาจะเดินทางกลับบ้าน ไปหาคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายหรือครอบครัว แล้วก็อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเฉลิมฉลอง ก็เหมือนปีใหม่ไทยอะค่ะ คนที่ทำงานในตัวเมืองก็จะเดินทางกลับต่างจังหวัด อย่างเช่น เอ่อ เวลาช่วงระยะเวลาที่แม่นุ้ยอยู่ไทยอย่างเงี้ยค่ะ สงกรานต์ แม่นุ้ยก็จะกลับจังหวัดมหาสารคามเพื่อไป เอ่อ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ